เพื่อนๆนี่ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่เอาดอกไม้ไป ให้กับสาวนะเดี๋ยวรอบนี้เขาจะมากดตังไปให้เลยครับพี่น้องโอ้โหสุดจัด จริงไหมนี่ กดตังเป๊ะๆเลยนะ
เฮ้เลย
โอ้ของแท้ว่ะ
เอารถมารับเลยไหม
โอ้
รถมารับเลยไหม
นี่ วางแผนเรียบร้อยแล้วจะไปเช็คของ
เองเลยเอง
โอ้ เสียระบบแล้วแบบนี้ แต่รอบนี้ไม่ใช่สาวคนเดิมแน่นอนครับผมคิดว่างั้นนะ รายกาจนักนะเนี่ยคนเนี้ย
เอาคนไทยละ
หาว่าต่อ หลวงแล้ว นี่ เอาสักกี่หมื่นดิ
กดได้ทีละสองหมื่นว่ะกูกดถึงเช้าก็ไม่หมดนะเนี่ย
โอ้ ใช่ไหม เงินเยอะจัด นี่ครับมากดเงิน ไปเปย์หญิงครับเปย์หญิง เอา ตู้พังแล้ว เอาเบิกมากี่หมื่น เบิกมากี่หมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกีบเลย
ห้าหมื่นกีบเอาไปให้ใคร เอาไปให้ใคร
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ เดี๋ยวต้องรอติดตามแล้ว เปิดร้องทำไม นี่ครับช่วงโควิดครับต้อง จับอะไรต้องล้างมือนะพี่น้องไม่งั้นไม่ได้ครับ อันตรายครับอันตราย เอาขึ้นนานมากแท้ ไปขึ้นลิฟต์กันครับ
ประตูกำลังปิดได้ขึ้นค่ะ
อะไรมึงเอาอะไร
มาถึงแล้ว
เดี๋ยว
ไปเร็วเร็ว
นี่ไอ้แบงค์ทอนไหม นี่ไอ้ห้าสิบ
เพื่อนมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
เพื่อนมีอะไรจะให้แต่เพื่อนไม่กล้าให้
อะไร
เพื่อนมีอะไรจะให้
ตังแรกไหม
เพื่อนมีอะไรจะให้
ตังแรกไหม
ขอเลยไม่ได้เหรอ
ฮะ
ขอเลยไม่ได้เหรอ
โอ้ยเอาชีวิตจะไม่รอดเลย
สนุกเหรอ
สนุกมากเลยอ่ะ เอาเฟิร์ส
มันจะเสียอีหลี
เสียอีหลี โอ้ย